ก็มีความรู้สึกว่าน้องสาวอะสีไม่เป็นธรรมชาติ รู้สึกเหี่ยวย่นไม่ฟูนะคะ เหมือนเราเป็นสาวๆ
ปัญหาน้องสาวเมื่อเข้าสู่ในวัย สี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยมีปัญหาไงบ้างคะ
จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีลูกมาแล้วสองคนคลอดด้วยวิธีธรรมชาติ ก่อนหน้านี้ก็ทำในส่วนของตัวโปรแกรม เอ็ม เซล่า คอ มา ตัวนั้นก็ชอบมากดีมากๆเลยนะคะ กระชับภายในช่องคลอดของเรา แต่พอทำเสร็จแล้วอะก็รู้สึกว่าภายนอกของน้องสาวอะเหี่ยวย่นอยู่อะค่ะ
แล้วพอเราเจอปัญหาแบบนี้เราหาวิธีการในการแก้ไขยังไงต่อคะ
ก็กลับมาให้คุณหมอท่านเดิมนะคะ ช่วยว่าปรึกษาว่าจะต้องทำยังไงที่แก้ปัญหาภายนอก ให้ทำให้น้องสาวรู้สึกว่าอิ่มฟู มีความรู้สึกเหมือนเด็กอีกครั้งนะคะ จะทำยังไง ด้วยคุณหมอก็ให้เทคนิคโดยการฉีดฟิลเลอร์ให้กับน้องสาวให้เติมเต็มน้องสาวฟูขึ้นนะคะ แล้วก็มีความ เอ่อเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วด้วยเทคนิคของคุณหมอ แล้วก็ด้วยมาตรฐานของ The Clinic ทำให้เราก็ไว้ใจมากขึ้นค่ะ
แล้วพอทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อุ๊ยชอบมากเลยค่ะ เหมือนเด็กอีกครั้งเลย เหมือนเป็น ยี่สิบ ปลายๆเลย เหมือนยังไม่มีลูกมาก่อนเลยนะเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามีก็ชม รู้สึกครอบครัวชีวิต happy มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ต้องขอบคุณ The Clinique นะคะ ที่ช่วย renovate น้องสาวให้กลับมาเป็นสาวอีกครั้งค่ะ